ไปน้องมาว่านซุ่มกันครับผม ทิมให้อาทิตย์กว่าแล้วครับเนี่ยซุ่มเนี่ย มาอ้อยไหมครับ เดี๋ยวมารุ่นมาชมกันเด้อครับว่าจะมีตัวบ่ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามเด้อครับผม เดี๋ยวมารุ่นกันครับ ไหนล่ะ เงียบเถอะ เงียบใช่ไหม
ข้างบ่
โอ้ข้าง
บ่เต้นกับนุ่มแลนเขาพ่อละอันบ่เต้น บ่เต้นแลนเขาพ่อละ
มีหลายอยู่จะเป็น หลายอยู่หลายอยู่ ไว้ลาบ โอ้ไอ้เนี่ยยึดตัวนี้ไหม
โอ้
เงียบอันตรายตัวนี้
เข้ากันบ่ โอ้
ความได้ครับ ไปหลายที่มือเนี่ยมาที่หลาย มาที่หลาย ต่างกันหมด ไปมาฮือออกไม่เหมือนมัน แม่ ไอ้ปักไปทางคน
ไปหาปลา
มันหญ้ามันออกมาเนี่ยโอ้ย เป็นหินเนาะ
ก้อนหิน
ปักขึ้นออกปักในน้ำ
ให้พรานใหญ่บ่ลงหัวน้ำมายืนโคกเลยมื้อนี้
กลัวแล้วตุ้มแล้ว ไม่ได้มาเยี่ยมเที่ย กลัวไว้หารถท่านหารถมา ปั๊บเขาให้ เดี๋ยวนี่ละ ว้าว คุณ
พุ่นหอยอ้วนต้นขึ้นมาแล้วพุ่น
นี่มีตากล้องครับเมื่อนี้มีตากล้อง
เอาคู่อุ้ยใส่ล่ะ
เนี่ยใส่เบิดแล้วดู ว่านขึ้นหลายอยู่
นี่มันขึ้นอยู่ มันทันได้แตกออกมา พอมีโตอยู่พอมีโตอยู่
โอ้ดีคือแหเอ็นวะ เขาเริ่มออกมาเก็บ เก็บหลายมันในเขา วันนี้หายเอ้า โอ้เปลี่ยนมุมนำมุมนำ
ว่าเต้นว่าเต้นไม่ฮะ
เออแต่ว่ามุมนี่ เต็มอาญะแล้วว่ามุม โอ้โห
อุ้ย
วางเลี้ยงไว้ให้น้องเลย
ถือ อยู่ถืออยู่คักอยู่
เฮ้ยล่ะ
เอาดึงแล้วขึ้นไหม
ซอย
ตา
อุ้ย เย็นนงเดียงนงเดียงเลยพุ่น
พอจะบ้าครับ
เน็กดีไปเหรอทั้งล่างพุ่นนะ
ดีเนี่ย
กำลังปฏิบัติการกู้อยู่กู้ซาก ซากหน้าไม่
อุ้ยตีนเปิด เห็น ไม่
ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ ตีนเปิดตีนเปิด
ยุกไก่พร้อมนะ ไก่ตีนมาเลย
ให้ดอก
อยากทำ ฮะ พอแล้ว โอ้ยเนี่ยชนปังปังปังเลย ออกมาแล้วว่า ปลายังบ่เขาคักเดียวว่าปกติเขายังหลายอยู่เนี่ย
มันก็คือปุ่มวะ
ฮะ
มันก็ตัวเดียวออกมาก่อน
เพราะอัน ปลายังหาได้อีกโดนแล้วเข้าเรือบักลายไหม เอามาเดียว ไปล่ะ ผมก็
เอาละบัดนี้
รออีกชั่วโมงแค่เนาะ รออีกชั่วโมง
ได้เวลาตุ่มแล้วบัดนี้
ต้องได้ไหมอะ ศีรษะหาโลน
เออ
โดดปานนั่น
ต้อง
เนี่ย
มีแท้ๆล่ะติ
เออ
เนี่ยเก็ตเมืองเก็ต
บ่พลาด นายพรานว่าบ่พลาดว่าซั่นว่า
จุดนี้ เตรียมเครื่องไว้รอเลย ถ้าได้ออกมา พูดอ่ะ
ขาออกลาก
ลากแน่ต้มแน่แล้ว
ของไปแต่จอมเลย
พวนปล่อยครับเหลือหลาย
ตัวน้อยคัดออก ตัวน้อยปล่อยไว้ถ้าใหญ่ก่อน
เห็นห้างกับต้มนี่
ปล่อยไป
มีแต่ซ้ำขึ้นไปเห็นบ่ เอาไหมพานไหมมาดึงเนี่ย สั้นเนี่ย
บ้านมัน
ฮะ
โก
อีหยัง บ้านได้คาเฟ่คักๆ
เอา ดึงแล้วครับบัดนี้ รุ่นเบิ้ง
เอา
ให้พานว่าบ่พลาดว่าซั่นว่า มุดแล้วครับ
ขาอักหลัก
เขาอากลาก
ขาอักหลักแต่ข้างบนว่าให้หน่อย
บ่แล้วครับ
มือ
อากลากไว้แล้วครับ
โอ้ พูด
เครื่องใหญ่
เนี่ย
บนน่ะ
เครื่องใหญ่เครื่องใหญ่
ไอ้
อ๋อมีตัวอยู่ครับ
เออ
โอ้ยหลุดกับพ้องกัน
เอ้ย โอ้ยโอ้ยไปไปโอ้ย
โอ้โหเวียดนามล่าง
บ่
โอ
ปิดบ่ได้แล้วปานออกอ่ะพลิกทางง่ายขึ้นพลิกทางง่ายขึ้น
้ย มันใส่พี่น้อง ว่าเราเพี้ยนแมงงามโอ้ยมันก็เหี่ยวออกแต่ล่างแล้วนะ
โอ้ย
เดี๋ยวเฝ้าอย่าเฝ้า
โอ้ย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 นายพัน
เอาใส่คุใส่คุ
เอาไปได้มือแล้ว
เอาโซ่อยู่หัน
โอ้ยให้พลิกกูมันให้ยก
เดี๋ยวเฝ้ายกเดี๋ยวเฝ้ายกมันเหี่ยวออก
โอ้บักนี้มันรอดไปแล้ว
ได้บ้างหัน
บัว
โอ
ได้ตัว้เดียว
ยใส่งามครับใส่งามครับกูนะ
รอกใช่
ปลาตะเพียนแม่งามไม่ดีวะ ไข่บ่นี่
โอ้ยผมไม่เหลือ
เดี๋ยว
ทางใคร
หมดแล้วครับว่ากัน
ครับเดี๋ยวปลดกันนะครับ
เราก็จะสรุปให้
สรุป
นี่ครับผมผลงาน5 โลครับ วันนี้5 โลวันนี้5 โล มันแท้ครับวิธีนี้ครับผม เตรียมข้าวคั่วไว้รอแล้วครับ ถ้าได้ไปอ้อยเข่า บ่ต้องห่วงครับผม เอาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามให้นะครับผม ฝากไว้สำหรับกันครับผม สวัสดีครับ